ชมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาน้ำมันที่ดีดตัวขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณ หนึ่งร้อยแปด เหรียญต่อบาร์เรล แล้วก็มีลุ้นมากขึ้นที่จะ ขยับขึ้นไปใกล้ระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ก็มองในเรื่องของแรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันเองเนี่ย เป็นปัจจัยที่กระตุ้นการกลับเข้าซื้อของนักลงทุนอีกครั้ง เนื่องจากความไม่สงบทางด้านแรงงานของลิเบียที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ปริมาณการส่งออกน้ำมันของลิเบียเนี่ยยังคงลดลง จากระดับ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันในช่วงเดือนมิถุนายนสู่ระดับต่ำกว่าระดับ ห้าแสน บาร์เรลต่อวันในช่วงนี้เนี่ยก็ยังถือเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนทิศทางของราคาน้ำมันได้แม้ว่าในส่วนของรัฐมนตรีน้ำมันของลิเบียล่าสุดจะออกมาให้ความเห็นว่าอาจจะ เห็นในส่วนของปริมาณการส่งออกน้ำมันเนี่ยกลับสู่ระดับปกติได้อย่างเร็วที่สุดในสัปดาห์นี้ก็ตามก็คงยังต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ การปิดซ่อมแหล่งน้ำมันของ อิรักเองเนี่ยซึ่งทำให้มีคาดการณ์กันว่าปริมาณการส่งออกน้ำมันจากอิรักจะลดลงประมาณ ห้าแสน บาร์เรลต่อวันในช่วงเดือนกันยายนก็เป็นอีกปัจจัยที่เข้ามาช่วยหนุนทิศทางของราคาน้ำมันในช่วงนี้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีความคาดหวังต่อการฟื้นตัวของอุปสงค์น้ำมันหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐออกมาค่อนข้างสดใสโดยเมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีแล้วก็ผลผลิตในภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็หนุนในเรื่องของ มุมมองเชิงบวกต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในแถบยูโรโซนขณะที่ตัวเลข ยอดค้าปลีกของสหรัฐที่ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่ ทำให้มองว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย มีแนวโน้มที่จะกลับมาหนุนในเรื่องของอุปสงค์น้ำมัน ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบ จากการรายงานของ เอ พี ไอ เมื่อวานนี้เนี่ยปรับตัวลดลง เก้าแสน บาร์เรล ก็ทำให้มีการคาดการณ์มากขึ้นว่าตัวเลขที่จะมีออกมาจาก อี ไอ เอ ในคืนนี้ก็คงจะออกมาในทิศทางเดียวกันโดย คาดการณ์กันก่อนหน้านี้ว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะปรับตัวลดลง หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรล มองว่าก็คงยังเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุน การฟื้นตัวขึ้นในวันนี้แต่ว่าถ้ามองในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองที่ ยังแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกก็ดูจะเป็นปัจจัยถ่วงอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็สร้างความผันผวนให้กับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ยังมีลุ้นฟื้นตัวขึ้นในกรอบประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบ เหรียญต่อบาร์เรล ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามองในส่วนของ บี อาร์ ยู หนึ่งสาม เอง เออมองได้รับแรงหนุนจากค่าเงินบาทที่แกว่งตัวผันผวนอิงทางอ่อนค่าลงอีกครั้งในสัปดาห์นี้ ยังมีลุ้นว่าจะผ่านระดับ สามพันสี่ร้อย บาท เพื่อขึ้นไปทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทได้ต่อไป จึงแนะนำให้เข้าเปิดสถานะลอง บี อาร์ ยู หนึ่งสาม ในจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาระหว่างวัน ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Safety Index Future วันนี้มองแนวโน้มยังน่าจะแกว่งตัวผันผวน แต่มีลุ้นจะฟื้นตัวขึ้นต่อมองเป้าหมายที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุด โดยมองในส่วนของแรงซื้อจากการเก็งกำไรผลประกอบการบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ในส่วนของเงินปันผลเองเนี่ยยังคงเป็นแรงหนุนอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าคงต้องระวังในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่เห็นการขายสุทธิใน Safety Index Future ต่อเนื่องเป็นวันที่สองอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด สัญญา หลังจากที่ขายสุทธิออกมาเมื่อวานนี้ประมาณพันกว่าสัญญาเช่นกัน ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ยังมีแรงขายออกมาแม้ว่าจะลดลงมาที่ระดับ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเมื่อวานนี้ แนะนำให้ทยอยทำกำไรสถานะรอง เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม บางส่วนเมื่อขึ้นไปทดสอบบริเวณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า จุด โดยถ้าผ่านขึ้นไปได้มองแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันหก จุด ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนทั้งหมดถ้าหากว่าหลุดระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดในระหว่างวัน ส่วน Gold Future วันนี้มีแนวโน้มจะเห็นการอ่อนตัวลงต่อ โดยถ้าดูในส่วนของราคาทองคำสปอตเองเนี่ยหลังจากที่ไม่สามารถผ่านระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้ก็เห็นการอ่อนตัวลงมาอีกครั้ง บนคาดการณ์ในเรื่องของเฟดว่าอาจจะปรับลด คิว อี ในช่วงเดือนกันยายนนี้ และได้รับตัวเลข ค้าปลีกของสหรัฐที่เข้ามาเป็นแรงหนุน ต่อมุมมองดังกล่าวด้วย นอกจากนี้ในส่วนของอุปสงค์ทองคำจากอินเดียก็ถูกกดดันจากมาตรการล่าสุดของทางการที่มีการปรับเพิ่มภาษีการนำเข้าทองคำจากระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ มาที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งนี้ในส่วนของอินเดียมีแผนจะลดการนำเข้าทองคำในปีนี้ไปที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ ตัน เพื่อหวังที่จะลดยอดขาดดุลการค้า แล้วก็ทำให้เงินรูปีเนี่ยอ่อนค่าลง ดังนั้นในส่วนของตัว จี เอฟ คิว หนึ่งสาม ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงทดสอบระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทได้ครั้ง แนะนำสถานะ short ให้ถือต่อ โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท ส่วนสถานะใหม่เนี่ยแนะนำให้เข้าไปเปิด short จี เอฟ คิว หนึ่งสาม ได้ในช่วงที่ดีดตัวขึ้นแต่ไม่ผ่านระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเเก้าร้อยสิบ ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้มองแนวโน้มว่าน่าจะยังเห็นการแกว่งตัวขึ้น แต่ ถ้าดูแล้วเนี่ยก็ยังมีความผันผวนระหว่างวันอยู่เหมือนกัน โดยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใสเนี่ยเป็นแรงกดดันให้ค่าเงินบาทยังคงอยู่ในทิศทางอ่อนค่าประกอบกับนักทุนต่างชาติเองเนี่ยมีการขายสุทธิออกมาในฝั่งของหุ้นแล้วก็ในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวาน ขายในตราสารหนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท โดยถ้าดูในส่วนของเดือนนี้เนี่ยยอด ขายสุทธิอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ก็คงยังต้องติดตามในส่วนของ Fund Flow กันต่อไป แนะนำให้เก็งกำไรในฝั่งรอง ยู เอส ดี คิว สิบสาม ได้ต่อเนื่อง โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ